คลิปนี้เราจะมาป้ายยา Steam Dock ราคาเข้าถึงได้ตั้งค่าได้เยอะอย่าง Ajazz AKP03 พร้อมมาแชร์การใช้งานจริงจากทีมกราฟิกว่าลองตัวนี้แล้ว ถ้าไม่ได้เอาไปใช้กด stream แต่เอาไปเป็นคีย์ลัดช่วยแต่งภาพต่างๆเนี่ยมันจะ work ไหมมีข้อดีข้อสังเกตอะไรบ้าง โปรแกรมมันจะดีเทียบเท่ากับแบรนด์ดังๆ หรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้มาสรุปให้ฟังทุกอย่างกดไลค์กดติดตามไปรับชมพร้อมกันค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ภาพจำเดิมๆของ Steam Dock หลายๆคนอาจจะมองแค่ว่าเอาเป็นปุ่มกด Sound Effect สำหรับสตรีมเมอร์เอามาแต่งโต๊ะคอมต่างๆ คือจริงๆแล้ว Steam Dock อะยังสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่างมากๆ โดยเฉพาะของ Ajazz ที่ตอนนี้ราคาเข้าถึงง่าย แล้วก็เน้นมาเป็นปุ่มเสริมให้เรากดเปิดเรียกใช้งานโปรแกรมเป็นคีย์ลัดต่างๆ อยู่หน้าโต๊ะคอมและ Productive มากขึ้น ดีไซน์ของ Ajazz AKP03 จะมีปุ่มหลักอยู่ทั้งหมด 6 ปุ่ม ปุ่มเสริม 3 ปุ่มและอีก 3 knob ใต้ปุ่มหลักมีหน้าจอ LCD Custom Icon เปลี่ยนรูปประกอบได้ บริเวณฐานเขาออกแบบมาเป็นลาดเอียงประมาณ 40 องศา รับกับสายตาพอดีตอนที่เราเอาวางหน้าโต๊ะคอม แต่มีข้อสังเกตเวลากดปุ่มแถวบนมันจะมีความโยกนิดหน่อย บริเวณฐานนี้ก็ถอดออกได้เนาะ ถ้าเราถอดออกจะเจอกับพอร์ต Type C สำหรับเสียบใช้งานกับ PC แต่น่าเสียดายที่เราไม่สามารถจะใช้งานแค่ตัวเครื่องแบบเดี่ยวๆได้ เพราะว่าพอร์ตเนี่ยมันดันวางอยู่ที่ข้างใต้นี่แหละ ส่วนขนาดของตัวเครื่องก็มาแบบกระทัดรัดประมาณมือถือเครื่องหนึ่งไม่ได้ใหญ่เกะกะมาก มีทั้งหมด 2 สีให้เลือกทั้งขาวและดำ ใครจัดโต๊ะคอมโทนไหนกันอยู่ไปเลือกได้ตามใจชอบ ในการใช้งานครั้งแรกบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเนาะ ก็จะมาสอนไปพร้อมๆกันเลย อย่างแรกที่ต้องทำหลังจากได้มาแกะกล่องอะไรให้เรียบร้อย setup แล้วต้องไปติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องก่อนค่ะ มีให้ใช้งานทั้งใน Windows และ Mac OS อันนี้หาโหลดได้จากเว็บไซต์ของ Ajazz ที่ใบคู่มือหรือลิงก์ที่เฟซขึ้นหน้าจอก็ได้จะเป็นโปรแกรมเวอร์ชันที่เสถียรที่สุด เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว Ajazz จะมีตั้งค่าเบื้องต้นมาให้ระดับหนึ่ง เดิมๆเขาจะเซตมาให้ 7 ฟังก์ชัน ดูได้จากมุมซ้ายของโปรแกรม สามารถจะลบหน้าที่ไม่ได้ใช้หรือเพิ่มหน้า custom ของเราเองเข้าไปได้นะคะ ที่ให้มาตัวอย่างอย่างเช่น knob เนี่ยก็เอาไว้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงซูมหน้าจอ ส่วนปุ่มเซตมาเป็นคีย์ลัดเข้าเว็บไซต์ที่เน้นใช้งานบ่อยๆ โดยในการตั้งค่าเนี่ยเราก็ custom ได้ทั้งค่า knob แล้วก็ปุ่มได้ทุกปุ่ม ยกเว้นปุ่มเสริม 3 อันที่ล็อกเอาไว้ใช้สลับหน้าแต่ละฟังก์ชัน ในโปรแกรมก็ตั้งค่าไม่ยากนะคะ อยากจะเซตอะไรเนี่ยก็แค่ลากฟังก์ชันที่ต้องการจากเมนูฝั่งขวามาที่ปุ่มได้เลยทันที เช่นอยากจะเซตปุ่มเป็นการตั้งค่า OBS สลับซีน คุมระดับเสียงตอนไลฟ์ก็คือลากมาได้เลย แล้วถ้ารู้สึกว่า 6 ปุ่มเนี่ยมันน้อยไป เราก็แค่เพิ่มหน้าย่อยได้สูงสุด 10 หน้า แต่ข้อควรรู้นิดนึงถ้าเกิดใครจะใช้หน้าย่อยเยอะๆเนี่ยอย่าลืมเพิ่มปุ่มสลับหน้าย่อยด้วย ตั้งค่าไว้ที่ knob ก็ได้จะได้หมุนปรับใช้ไวๆ คือถ้าเทียบฟีเจอร์แล้วบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยแบรนด์อื่นอย่างแบรนด์ EL เขาก็มีฟีเจอร์เยอะนะ Ajazz ล่ะจะมีบ้างไหม อย่างฟังก์ชันหลักในโปรแกรมอ่ะมันก็เยอะระดับหนึ่งแล้วเนาะแต่เรายังสามารถดาวน์โหลดปลั๊กอินมาใช้งานเพิ่มเติมได้ คือของ Ajazz เขาก็มีเหมือนกัน เช่นโปรแกรมตระกูล Adobe Photoshop ก็จะมี tool เพิ่มเข้ามา Lightroom Illustrator Premiere Pro After Effects คือค่อนข้างครบเลยสำหรับสาย Adobe นอกจากจะกดโหลดปลั๊กอินจากโปรแกรมได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดจะใช้งานให้ Advanced มากขึ้น ทาง Ajazz เขาก็จะมีเว็บไซต์รวมปลั๊กอินอื่น ๆ ที่พัฒนาจากแบบ Third Party มาแจกกัน อย่างเช่นปลั๊กอิน Discord โปรแกรมตัดต่อ DaVinci ก็น่าจะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานกันบ่อยๆ สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมกันได้ วิธีการใช้งานเดี๋ยว FreshZ จะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าต้องกดอะไรยังไงเป็นพิเศษ แต่บอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วมันก็ sync เข้ามาที่แบบหน้าโปรแกรมให้ทันทีเลย การใช้งานเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองไปฟังประสบการณ์การใช้งานจริงบ้างว่าสายแต่งภาพกราฟิกลองใช้งาน Steam Dock อันนี้เป็นยังไงค่ะ
อ่ะเฟซว่าหลายๆคนน่าจะได้สเปคอะไรต่างๆ นานาแหละ ก็เลยชวนคุณกราฟิกพีคุง
สวัสดีครับ
มาจอยคลิปด้วยกับการลองใช้งานตัวนี้เนาะในมุมมองพีมันอาจจะแบบไกลตัวนิดนึงวะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่ว่าลองใช้งานจริงอีกทั้งแบบใช้พวกเชิงกราฟิกด้วยเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็หลักๆแล้วพีใช้ตั้งเป็นพวก macro ของคีย์ลัดมากกว่าเพราะว่าเวลาพีใช้พีตั้ง
อืม
shortcut เองแล้วทีนี้มันกดเยอะสิ่งที่ตอบโจทย์เลยที่พีชอบมากคือกดปุ่มเดียวคือมันลิงก์จบเลยทีเดียวซึ่งมันเร็วมากแล้วก็ส่วนพวกปุ่ม
อืม
knob ที่ ใช้ก็จะเป็นหลักๆแล้วปุ่มใหญ่เอาไว้ซูมภาพแต่ว่าทีนี้คือคีย์ลัดก็จะแบบมันอยู่ด้านซ้ายมืออยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องยกไปใช้บ่อยอาจจะใช้ปุ่ม
อืม อืม อืม
knob เล็กเพื่อปรับแบบในการวาดแต่งๆส่วนมาก
อืม เพราะส่วนใหญ่ตอนใช้งานอะถ้าบางคนไม่ได้ติดการใช้คีย์ลัดเป็นหลักอะไรเงี้ยก็ต้องเลื่อนเมาส์ไปกดที่ tool นั้นก่อน
อ๋อใช่ครับ
แล้วเลือกบัตรแล้วค่อย control ปรับใดๆ1 2 3 4แต่อันเนี้ยพอมันมี plugin อะมันก็ช่วยลิงก์ให้เธอทำงานได้ง่ายมากขึ้นเนาะอืมโอเคทีนี้มันจะมีบางคนที่แบบอยากเน้นการใช้งานแบบ
ใช่ ใช่
performance จ๋าๆเลยพวกปุ่มที่กดอะมันตอบสนองไวไหม
ที่ลองใช้ไวพอสมควรแต่ว่าก็อาจจะมีมันสามารถปรับหน่วงได้ความเร็วก็ได้ลองปรับก็โอเคครับเร็วขึ้นสะดวกด้วย
อืม อืม อืมฮึอืมฮึอย่างคีย์ลัดนอกเหนือจาก Photoshop คุณมีใช้อย่างอื่นเพิ่มเติมไหม
ส่วนมากที่ได้ลองทำจริงๆคือเซตแค่คีย์ลัดเลยครับคือเซตเฉพาะแค่แบบว่าขออนุญาตนะอันนี้คือส่วนมากวางมือไว้ด้านซ้ายก็จะใช้เซตไว้แค่ด้านซ้ายที่มันต้องกดเยอะๆหรือว่าเซตที่มันต้องยกสองมือ
อืม อืม อืม
ก็คือจะทำให้เราไม่ต้องยกสองมือ
เออไม่ต้องย้าย
เรากดแค่ปุ่มเดียวใช่
โอเค ก็ workflow ดีมากขึ้นทีนี้ราคามันค่อนข้างแพงเพราะอย่างพีเองก็เป็นนักศึกษาว่ะ
ใช่ ใช่ครับ
1,790 บาท คุณมองว่าราคานี้สมเหตุสมผลหรือเป็นยังไงบ้าง หรือถ้าเทียบกับแบรนด์ดังๆ เป็นยังไงบ้าง
ก็ส่วนตัวพี่มองว่าราคาก็อาจจะสมเหตุสมผลสำหรับคนที่อาจจะชอบแต่งโต๊ะและอยากจะมีฟังก์ชันไว้กดมันแต่งแล้ว
อ่า
โต๊ะมันดูเต็มขึ้น
อืมอืมอืม
ดูมีตุ่มมีแสงเนี่ยก็คิดว่าราคาก็สมเหตุสมผลครับ
อืม เพราะว่าสิ่งที่ได้อะปุ่มก็ครบ เอาไว้เป็นคีย์ลัดได้ด้วย set macro ใดๆต่างๆ
ใช่
1 2 3 ฟังก์ชันพิเศษ
ใช่
ปลั๊กอินได้ knob เนิบเนี่ยมันก็ไม่ได้เอาไว้แค่ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าสะดวก อันนี้ให้ทุกคนลองเก็บไปตัดสินใจกันดูเนาะ
ใช่
แล้วก็มีเรื่องของแบบซอฟต์แวร์ตอน setting มันอาจจะแบบ
นิดนึง
นิดนึง
แต่พอยอมรับได้
นิดนึง โอเค ขอบคุณพี่คุงมากครับที่มาจอยกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอเน้นย้ำกันช่วงท้ายคลิปอีกสักรอบนะคะว่ากราฟิกของเราไม่ได้มีข้อมูลใดๆว่าแบบจะต้องพูดสคริปต์1 2 3 4เนาะอันนี้ก็คือให้ลองใช้งานได้เต็มที่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะถ้าเกิดใครสนใจ Ajazz AKP03 ค่ะสามารถไปจับจองกันได้แล้วในราคาแค่ 1,799 บาทมีรับประกันศูนย์ไทยให้1ปีจาก Gamer Lab หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจเลือกซื้อกันอยู่หากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์สอบถามกันไว้ได้เลยก่อนจบคลิปกันไปอย่าลืมกดติดตามให้กับช่องของพวกเรากันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย